รอกันหน่อยดิ ตายแล้ว อามรอด้วยดิ รอดมาได้แล้ว คนบ้า อามรอด้วยดิเฮ้ยใจหายวับ อี อามระวังโดนสับหัวขี้แตกนะ โอ้ย ที่ไทยสลักแพงแรงมาก ตุบกระตุบกระตุบกระตุบเอ้ย อามรอดด้วย อามอ่ะ โป้ง แทงโป้ง กรีดลงเสียงหลงเลย
เสียวล้านตูดครับพี่น้อง เสียวตูดไปนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยการผี สบมบงบังกิน ไอ้อ้วนตอนนี้นั่งตูด เราด้วยกันเราด้วยเราด้วย
ก็คนมันโหดอะเนาะ อามอย่าไปกล่องสอนนี้ให้กล่องนี้ไม่งั้นโดนกินตาย อามลงไปดูดิโดนกินตายแน่ เออ ดูนะฮะอามลงไปตรงนี้ดิงำงำงำอามจะกลายเป็นกล่อง อามต้องไปอันเนี้ยอามลงเอาไปนี้ดิ บ้องบ้องนี่โดนกินตายเห็นเพื่อนไหม
เอ้าพี่เป็นไก่ได้ไง
อ้าวก็อามโดก็อามเป็นไก่ อามเป็นไก่ เอาอามผมเป็นไก่แล้วไก่ก๊อกก๊อก อามไก่ก็สู้ได้มา โอ้ my god โอ้ my god ระวังไว้ให้ดีทุกคน
แล้วพี่ออกไปได้ไงอะ
ฮะ เอาเห็นชื่อเขาไหมอะ เห็นน้องไก่ไหมจ๊ะ
ไหนอะ
เอาไม่เห็นทางออกจริงเหรอ อ้าม นี่ คุณนี่ เปิดดิ อ๋ออามยังไม่มีกุญแจ เอามากุญแจโอ้ย ตกแตก
แง่มือ
เราเอากุญแจไปล็อกแปะ ข้ากำลังรออยู่ที่น้ำป่า สวัสดีคุณอามอามอย่าโดนเชือกนั้นไม่งั้นผมจะตาย โป้ง อามน่าตลกดี ใช้ปีก ใช้ปีกบิน ปีกบินได้ตลอด นี่นะอาม หาทางออกไม่เจอ อ้าว เอ้ย
เกือบแล้ว
อุ้ยเกือบตาย อาย อ่ะอุ้ยอุ้ยยังรอด ลุ้นเหยียบไก่ เอ้ยรอดมาได้ด้วย ไก่ตาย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 ข้ายังเป็นไก่น้อยอยู่อาม ข้ายังไม่ไก่ตาย เอาไป คนตายหนึ่งแล้วครับหนึ่งเอาวันดีไก่ วันดีไก่ คุณอามพูดได้ไหม เออ มาน้องไก่จะพาคุณอามไปเองนะครับ อาม
เอานานเกิน
เอ้ย อาย
อุ้ย
น้องไก่เกือบจะโดนตีแล้ว
กระตงตาปึงตากึงสาตง
เป็นน้องไก่สู้ได้ด้วยอามน้องไก่รอดด้วย ได้ จริงหนึ่งสุดที่สวย เอาไก่ไม่ตายสักทีเมื่อกี้ ตึงตึงปังโอ้ my god อามช่วยด้วย ช่วยกดให้หน่อย อ้าวตาย อ้าวกดทีหนึ่งผมตายเลยกดทีไรตายตลอดนะคะพี่น้อง
ตายอีกแล้วอ่ะ ยากเกินไปด่านนี้
โอ้ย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 มีสองราชา
ปูโดนเลยโดนโดนโดนแล้วก็โดนกับแล้วโดนโดนดาวแล้วก็ตีลังกา
โดนกระเด็นกระดอน กระเด็นกระดอนแน่นอนนะคะพี่น้อง
หู ใครได้กดให้หน่อยเพื่อนกดให้หน่อย
ดูบุบกดดิ
กดดิเพื่อนโอ้
กระโดดอย่างเท่
ย
ผมนำอาไปไกลแล้วนะเนี่ย
เราด้วยดีไม่รอกันเลย
<laughs> ผม จากไก่กลายเป็นคนแล้วอะครับพี่น้อง
มันฟ้าฟ้าที่เธอเป็นดวงดารา
มีไก่เฝ้าด้วย
เก็บเก็บเก็บอยู่นี่
อามีไก่เฝ้าด้วย อาไม่เห็นหรอไก่เฝ้าอะ
ไม่รอกันเลยนะแก้ม
นี่ไงไก่ยืนเฝ้าอยู่เนี่ยอามไก่กระโดดไปกระโดดงองงิ่งเนี่ย ไก่ใครก็ไม่รู้ใครเอามาปล่อยก็ไม่รู้ ขึ้นมา Oh my god Oh my god รอดแล้วค่ะพี่น้อง ให้รีบกระโดดไปงั้นเหรอ Oh my god Oh my god
เราบ้างสิ
<laughs> กระโดดให้ได้ดิ มาดิ
ต่อด้วย เอาไม่รอกันเลย
อยู่นี่ไง โคตรจบการชีวิต
จะไปหลอกผีเหรอ
นี่ไงรอยืนรออยู่เนี่ย มายืนรอทำไมอ่ะฮะไป ไปเลยไก่ ไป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  ยืนรอพี่อาร์มก็รอเอง มา มา อามรอด้วย อุ้ยรอด้วยอุ้ย แต่กระโดดได้ มาหนึ่งสองสาม อึด อึด ได้ เอาเกือบได้ ไปแล้วไม่รอแล้ว ว่าแต่เส้นอยู่นั่นแหละ
ด้วย
ไอ้อำรวจยังไงวะ เพลงกันหมดพี่
ผมมาแต่เฮิบมาแต่เฮดูเด้อ พี่มันเทพ
เด้ยเด้ยเด้ยอุ้ยหัวล้านเลย อุ้ยชนะแบบได้นะครับพี่น้องเอา ตายอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายอีกแล้วครับพี่น้อง ไปทุกคนเห็นไหมเราเก่งไหมล่ะค่ะ กูกดบันโหดเด็ดน้องพี่น้อง
กินอะไรซื้อ ไม่ไปไหนอะมาผ่านยังเนี่ย
ผ่านแล้ว
อ้าวไม่รอกันเลย
ก็คนไปเอานมเนอะ มีคนเอาไปนมนะมีทุกคนช้า1 EA นะ ตายแล้วหัวร้อน ตึ๊ดตึ๊ด
ไม่รอกันเลยนะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึงตึงตึงคนที่ชนะก็จะดีใจตึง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 
คนที่หัวร้อน
หนูยังมีเพื่อนคุยอยู่
ไม่มีเพื่อนเรียนด้วย
นี่เธอมาเล่นกับฉันหน่อยสิ อุ้ยเธอมาเล่นกับฉัน สี
ตายอีกแล้วอ่ะ
ไม่มีไอ้น้ำปล่อยไป เราก็จะอยู่แบบสุขสบาย เราก็จะขี่ลังแบกไปเลยไปขี่ม้าตกกอบไปเลยแก้มเริ่มแล้วไปแล้ว
เราด้วยเราด้วยเราด้วยมาแล้ว
อ่ะคุณอามมาเลย
รอเกมแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเป็นอะไรกันเนี่ย
เออ
อ้าวรอดเฉย
มาได้ยิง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 
เอ้าเอ้า
โบ
อุ้ย
มา
ตาย ตาย
ทำไมใครโดนวะโปปะน่ะ
มีปอโดหนึ่งค่ะทุกคน
อุ้ยเกือบโดนนะ
ตายกับโดน ยังไม่โดนเลยแต่ก็ตายนะใครมาแอดวะ
พี่ก็ตายเหมือนกันเว้ยเพราะว่าแก้มอ่ะเหยียบโดน
ทุกคนก็เลยตายกันหมด ตายกันหมด ตายกันเบิด
ไปจริงละ ว้าวโหโคตรขี้เกียจเตะ
ตายกันหมดตี
เด็กกบูตี้
ตายกันหมดตีเหมือนเดิม โอ้ยตายแล้ว
ไอ้แก้มโดนทำไมอ่ะ
ไม่ได้โดนไม่ได้โดนโดนแค่โดนนับเอง
อย่าโดนใครนี่อย่าให้โดนนะ
ตายเลยอุตส่าห์รอดแล้วเฮ้ย เฮ้ย แตกกันอีกแล้ว
ไอ้เวียแก้มไปก่อนเลยปะ
คนละ อุ้ยอุ้ยเกือบตาย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเกือบตาย เอา แตกหนึ่งสวยไม่สวย มีคนแตกหนึ่งแล้วครับพี่น้อง เราจะไปกันนะครับพี่น้อง อ้าวเบลอุ้ยอุ้ยใครกระโดดนะ ไปดีกว่านะคะทุกคนเราไม่ต้องรอคนนั้นนะคะ เราไปก่อนเลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นลูกน้องของเรานั่นเองนะคะ เฮ้ยอ้าวปากคนมา กินฟันเหม็นมาก ลงไปแล้ว เนี่ยเราต้องไปสร้างเรือนี้ มาสร้างเรือตรงนี้เรือนี้ใหญ่กว่าน่าจะลงได้ นี่ มา ร็ว ขึ้นมาเปิดคันเร่งนั่ง นั่ง นั่ง เออ เตะหัวตี
แกหายไปไหนแกหายไปไหน
เด็ดเอา เด็ดเอามาเร็วเอาขึ้นมาเร็วเอาขึ้นมาเร็วเอาขึ้นมาเร็วเอา
แก้มลอยหายไปไหนเมื่อกี้
เอาขึ้นมาเร็วเอาขึ้นมาเร็ว
คุณชอบเลย
ขึ้นมาดิ
แกเมื่อกี้แก้มลอยไปไหนแก้ม
ไป
อยู่นั่งอยู่นั่งเก้าอี้อยู่ดีๆก็ลอยไปดิ
นี่มันเป็นเดือน12
เฮ้ยเรือแยก
ดาวกระโดดเป็นตะลิงแล้วก็ใช้ตะลิงแต่หนูก็ที่วันลอยกระโดด
เรือแก้ม แก้มเรือแก้มเรือแก้มเรือเรือ
ลอยลอยกระโดด ลอยลอยกระโดดลอยกระโดดกันแล้วก็จะโดดโจกมาละวงละวงมันลอยกระทงแตกหมดตี
เรือแก้มแยกอะเรือแยก
เลยแยกกันเป็นทอน
เรืออีกเรือนี้อีกเรือหนึ่งก็
มันหรือว่ามันรับน้ำหนักไม่ไหววะเราอ้วนกันไปป่ะฮะ ต้อง ลากูด เยอะ โอ้วันเพ็ญเดือน12น้ำก็โดนไปตะลิ ตาย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุก เก็บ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 
นี่ขึ้นมาเร็ว
อ้ามอยู่ไหนมันเพ็ญเดือน12น้ำก็น้องไม่มันไม่ควรร้องเพลงอันนี้มันต้องควรร้องเพลงนี้ มามันต้องไม่มันไม่ต้องร้องตอนนี้แต่ว่าต้องร้องตอนนี้ มา มันเพ็ญเดือน เดือนตอนนี้ เราก็ใช้ตะลิงเราก็ที่วันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็จะโดนแกะออกมาละวงละวงวันลอยกระทงละวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ เฮ้ย ต้องร้องเพลงนี้ให้จบนะไหมเนี่ย วันเพ็ญเดือนสองน้ำกระนองอ่ะวันเพ็ญเดือน12น้ำกระนองเป็นตะลิ่งเราน้ำใจ สนุกกันที่วันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วเจอหนูแก้วออกมาแล้วโอ้โหไม้เสร็จ
มาพี่ไปแล้ว
มาเร็วเดี๋ยวคอยรอดู มาดูกันนะครับพี่น้อง
เฮ้ยใส่เรือไม่โดน
ดูนี่อามดูนี่อามเตรียมดูโทรศัพท์เลยมาวันเพ็ญเดือน12น้ำกันมาวันเพ็ญเดือน12 น้ำกันดอง
อุ้ยเรือจะ เรือจะ
อามวันเพ็ญเดือน12น้ำกันนองโอ้ระเบิดใหม่ก็วันดีลูกใหญ่มาก อุ้ยมันไม่เข้าเลยเพลงนี้ มันต้องเป็นวันเพ็ญ
เรือพี่สิงห์
เอามาเอาขึ้นมา มาจะรอหน่อยมาจะรอ มา ไป มาดูกันนะครับพี่น้อง วันเพ็ญเดือน12น้ำขนองเป็นตะลิ่งเลิกกระจายใจลิงจะดูกันที่วันลอยกระทง
แค่เรือมันลอยได้
ลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็สนุกเกี่ยวมาละวงละวงวันลอยกระทงละวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
พี่มันลอย
โอ้ my god ไม่เกิดอ้าม
มันไม่ได้
ตกตายเลยมาอ้ามเอาใหม่อ้ามรอก่อนเดี๋ยวผมช่วย
หัดยากเกิน
มาอ้ามอยู่ไหน อ้ามเอาใหม่
หัดยากเกินไป
มาเดี๋ยวผมทำให้ คนมันโหดแล้วนะ มาเลยครับ มาเร็ว เสียตังค์เยอะมากเลยนะเรือเนี้ยอันละ 1,000 บาท อันละ800 กว่าบาทดูริวอันละ800 กว่าบาทเนี่ย อามไปคนละเรือกันแล้วอ่ะอามไปวันเพ็ญเดือน12 นะ
ยังพี่ตายพี่กดตาย
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็น้องเป็นตะลิ่งเราก็ร้อยใจลิ้นจะหนูก็จิ้มลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็จะหนูเกี่ยวมาละวง
มาเร็วๆตายเลย
วันลงวันลอยกระทงพองเฮ้ยไม่ตายเมื่อกี้ มันเพ็ญเดือน12น้ำกระทงเป็นตะลิ่งโอ้โหเกินรอด้วยดิ มันต้องร้องเพลงนี้ถึงจะดีเนาะ ไม่มันไม่ควรร้อง สถานการณ์ตอนเนี้ย มันต้องสถานการณ์ตอนนี้วันเพ็ญเดือน12น้ำขนองเป็นตะลิ่งเรา ลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็จะนองแก้วออกมาลำวงลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจวันเพ็ญเดือน12น้ำขนองเป็นตะลิ่งเราก็ลอยใจ
เฮ้ยเฮ้ย
เอารอดไหม เอารอดกันแหละ ไปดูเลย อ่ะไป เฮ้ยนี่มันยากที่สุดละ ไปเพื่อ เอาไปเพื่อ นี่เป่าไอ้ เปิดครั้งแรก
อ้าว โคตรเท่เท่
ดื้อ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  สู่นรก
ดื้อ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 โคตรเท่แกมเนาะ
โป้งเต็งหนึ่ง ไปเพื่อ
พี่โคตรเท่นะแกมเนาะพี่อันนั้นแล้วก็พี่เกาะอยู่อ่ะโคตรเท่
คุณตลกนะ อ่ะมาระวังอันนี้กดปุ่มเหยียบโป้ง เพื่อนโดนเนาะ
โทษทีเพื่อนโทษทีขอโทษ กลับไปแล้ว
เกือบไปแล้วพี่น้องเกือบตายไปแล้วนะครับพี่น้อง
โอ้ใครมันเหยียบวะ
เพื่อน
เพื่อนตดเหม็นอะไรวะ
เพื่อนไอ้ผู้ชายอ่ะ มันรู้ว่ามันต้องใช้ฮาคิซังเก๋
มันต้องใช้ขนยาง
มันยากผลมัดอย่าง
เพื่อนมันเป็นอะไร
เพื่อนกดโดนตลอดโอ้ย
เล่นไม่เป็น
ด้วยไม่เป็นกันหมดเลย
ใครอะแก้ม
เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนเหยียบชัดๆต่อหน้าต่อตา เพื่อนอยากจะเหยียบ อ่ะ เพื่อนเหยียบ
น่าเบื่อเพื่อนว่ะ
นี่ไอหัวโรบัค ขอให้ตายขอให้ตาย ดูนะ
ใจเพื่อนไหม
โอ้ยเพื่อนอีกแล้วตายกันหมดที่
โอ้ใคร มันน่าโดนไหมวะ
มึงกล้าโดนไหมวะ เอาว่าด่านนี้ยากไหมผมว่าให้ยากเป็นอันดับหนึ่งเลย
เรียบร้อยใครโดนวะ ไอหัวโรบัค
ไอ้แก้มไง ไอ้แก้มโดนไง
เฮ้ยผ่าน
เฮ้ยวะ อ้อ
ไง
ตายเลยเจ้าเพื่อน อ่ะ
บัก ระเบิด บักและบักและ
เอาพี่ไอ้ไปไหน เราเล่นอะไรวะ เป็นฟัน อ้าว อีกแล้ว ตายจะเลือดทุกคนดูดูดิ เคยตายไม่รู้
ตายเข้าไปปุ๊บมันเสียบฉกท้องแตกตาย
อุ้ยเกับแตก
เรียบร้อยหน้าแหก
รอ ตัวแตกเป็นชิ้นแน่ ไปเลย เอา
วิ่งโดดวิ่งไป ซ้ายมาพี่เล่นมา
โอ้ย
ดูพี่ไปด้วยความเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไออาร์มพี่เห็นนะพี่เห็นนะพี่เห็นนะ
ไม่เสียบ
อาร์มอาร์มอาร์มแกล้งเกมเมื่อกี้
โดนเหยียบ ด้วยการเหยียบ
ฮะ อาร์มเล่นเกมไม่มีแล้วมันจะมีแผ่นให้เหยียบใช่ไหมถ้าเหยียบกับดักมันจะทำงานนะแล้วอาร์มมันก็เหยียบมันไม่ให้เกมผ่าน
เดี๋ยวแล้วก็หัวเราะเสียงดัง
ใช่ ลองทำตัวนะอาร์มถ้าพี่นำอาร์มไปได้พี่เอา
โดนเหยียบ
ไม่น่ากระโดดเลย
มันน้องทำเอง
เออไม่ทำเป็นไม่ทำเป็น
เบื่อไอ้ด่านกระโดดเนี่ยแหละ
Easy
Easy easy
easy easy ไรเนอร์
easy ปลาดูปลา
ให้กระโดด
ไปทำไม
ลองดิกระโดดให้ดิกระโดดให้ พี่ขอโทษ
ดูปลาปลายูจิข้าวตา
เขาเลย
ยูจิข้าวตา
Easy easy easy
Easy จิข้าวหน่อยโย โยจิข้าว อีกแล้ว
เอาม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 าเดี๋ยวพี่โดดให้แล้วแกก็ค่อยไปเข้าไปด่านมีดนะ
แบบนี้มันง่ายๆนะพี่ไอ้ง่ายมาก
easy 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 อะไรเลย easy
โอ้อะไรวะ
กินข้าวไหม
มากินหน่อย
ตาย
เดี๋ยวกินโจ๊ก
โอ้ยนี่โอ้ยไอ้โครงกระดูก ไอ้โครงกระดูก
กินละ
อีกแล้ว
ไม่มี
ใช่แต่ยัง
กินแล้วไม่มี
Skeleton สเกลขี้แตก โอ้ย skeleton skeleton ดักผม โอ้จะตายแล้วช่วยด้วย ดูท่าวิ่งลง เฮ้ยเดี๋ยวดูได้ไหม
ตัวสั่นตื้อ มาสั่งอาหารหน่อย สวัสดีค่ะ ยังตายได้ เราไปต้องเกิดจริงจัง
เออเห็ ไหมให้ easy ละ อ่ะไปอ่ะไป มากระดานโดดนี้ละแก้มกระดานโดดนี้ละ
อย่าดุดขี้กะ
แต่มีโครงกระดูกแล้วโครงกระดูก
ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ๊ยตาย อ่ะมันต้องเจออย่างเงี้ย วิธีนี้ผมรอดได้แน่นอนอ่ะดูนะ
นี่ต้องแบบนี้แบบนี้ ต้องใช้สูตรเพื่อนพี่ ดึง ดึง เฮ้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 
สูตรของผมที่ผมตั้งมาเอง อมเนมอมาโตก็มอและโควิดกันโอ้ เพียงขอให้หายหายหายขอให้หลุดรอดเพียงโอ้ยรอดเร็ว อุ้ย ตายแล้ว เอาช่วยด้วย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อุ้ย อุ้ยแตกอีกแล้ว ตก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  เอ้ย เอ้ย ไอ้กระดูกตีหนึ่งเครื่อง โคตรกาก
ไม่
ไม่ รอดแล้ว
ไหน โม
รอดแล้ว
ไหน
อยู่ด่าคงกระดูกเนี่ย
ไหนดูดิ
คุณกระดูด
ไหนดูดิ
อยู่ด่านคงกระดูด เนี่ยมันด่านคงกระดูดเนี่ย มา
อ่ะขอใหม่ดินะโม
นะโม เอาไปเอ้ยตายผู้ไป ไอ้อ้างแต่มันก็ตกนะไอ้โครงกระดูกเนอะ มันกระดูกมันตกตามเนอะ
มาขอใหม่ดิ
คนที่รอดก็ตลกคนที่ ตามหลังไม่ทันก็หัวร้อน
ขอใหม่อีกทีดิ
ช่วย
เร็วๆดิ อ๋อมันไม่กระโดดแค่นี้ก็ยัง